นั่นน่ะสิ
อ่ะพี่หมากงานเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์
มันจบแล้วนะ อ๋องานอ๋องานวันนี้ใช่ไหม
เออ
ดีครับ <laughs> ดีก็ก็ได้ยินดีด้วยนะครับ ที่จะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วของ icberlin นะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่ออยากจะให้เขาก็พัฒนาต่อไปนะครับผมในรูปแบบใหม่ๆ
เออ
แล้วก็ความมีความหลากหลายมากขึ้นสำหรับคุณทุกกลุ่มผู้บริโภคครับผม
พี่หมากชอบอะไรในแบรนด์นี้ฮะ
ชอบสไตล์
อืม
จริงๆ เพราะว่าเอ่อเข้าไปในร้านแว่นน่ะ ผมเห็นเขาโดดเด่นที่สุดเลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากด้วยขาแว่นมันเป็นตรงเนี้ย
อืม อ่า
ใช่ แล้วก็เบามากครับใส่สบายมาก อืม
เออ
อย่างเมื่อกี้ร้องเพลงนี่คือตั้งใจให้มันผิดหรือว่าเป็นมุก
เป็นแบบการหลบลิขสิทธิ์หรือยังไงฮะ
ผิดจริง ผิดจริงผิดจริง
ผิดจริงเหรออ๋อนึกว่าหลบลิขสิทธิ์ไง
ผิดคีย์ด้วย
ขอโทษ
ผิดคีย์ด้วย
ผิดคีย์คีย์ไต่ไม่ถึงวันนี้ เจ็บคอ
<laughs> ไม่ไม่ได้ร้องนานหรือยังไงพี่หมาก
ไม่ได้ร้องนานไม่ได้ร้องนานตื่นเต้นด้วยครับวันนี้ครับผมก็ก็ดีที่แอลลี่มาคู่หน้าพี่นะ
เออ
ก็สร้างความสนุกสนานในงานต่อไป
อย่างตอนที่ตอนที่ดนตรีมันเงียบไปแล้วแล้วมันขึ้นมาใหม่อ่ะ
เออ
ก็งงไหมล่ะ
เออ
งงครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ก็
เออ
นะ ก็ไม่พอดีเราเล่นมุกไง
อ่า
ไอซี Berlin ใช่ไหม
อ่า
ไปเลย
เนื้ออื่นไปเลย ขอโทษ
พาเขวนะครับพี่หมาก
<laughs> พอเข้าพอเข้าลูกค้าเสร็จปุ๊บไป
เขวเลย
เออ
เลย
ขอโทษครับ
เอออ่ะฝากเชิญชวนที่สำหรับใครที่ชอบชื่นชอบ
ครับ
พวกการใส่แว่นหรือว่าพกพาเป็นแฟชั่น
ใช่ก็นั่นแหละครับก็ เหมาะกับทุกกลุ่มผู้บริโภคนะครับ มีทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดก็ลองไป หาชมหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ
เอาเรื่องก่อนเอามา
ขายยาที่ขายแว่นทั่วไป
เออขายแว่นทั่วไปนี่เอออะไรล่ะ
ใคร เอออามารู้สึกไงว่าวันนี้มาออกงานแฟนๆก็ยังมีเสียง
อะไรวะเนี่ย
เออ
กรี๊ดหลายคนรู้สึกว่าแต่งงานแล้วก็ยังฮอตเหมือนเดิม
อุ้ยพี่
ไปส่งไปไฟยังแน่นอยู่นะ
ขอบคุณกราบขอบคุณมากครับ
โอ้โหกลับเลย
กราบกราบขอบคุณจริงๆก็ก็เราก็ชื่นใจอะเนาะเราก็ไม่วงเวงนะครับ
โอ้โห
เออ
แล้วก็ก็ไม่รู้ก็ยังไงอะก็ดีใจที่เขายังรักเราอยู่แล้วก็ชื่นชมติดตามสนับสนุนเราตลอด
อืมตอนแรกหวั่นใจไหมพี่หมากว่า
เออ
มันมีกังวลใจไหมอะ
แต่งงานแล้วเออมันจะน้อยลงไหมหรือยังไง
กังวลใจไหมเรื่องนั้นไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าเอ่อหน้าที่ของเราคือก็ทำหน้าที่ ตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็
อืม
เราก็ยังอยู่ตรงนี้ต่อไปเราก็ยังมีผลงานที่เราต้องสร้างให้มันดีออกมาเรื่อยๆครับ
อืม เอ
แสดง
หลายคน
อ
ว่าการที่
แซวบอกว่า หลังจากแต่งงานเสร็จหมากออกงานทุกวันเลย
เออ
ทุกอาทิตย์
เออ
ก็
อาทิตย์ละหลายหลายวัน
ก็หาเงินครับผมเอาไว้
กลับเหรอหาเงินกลับ
งานแต่งก็เยอะไง
หมดไปเยอะ
เออ
เยอะเยอะครับ
เออ หลายที่ด้วย
ก็สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่อีกที
นับหนึ่งเหรอ
นับหนึ่งใหม่
เข้าวงการใหม่เข้าวงการใหม่อีกครั้งหนึ่งเหรอพี่หมาก
ไม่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  ก็นั่นแหละครับก็หาเงินฮะหาเงิน
เออไม่ได้เป็น
มันรู้สึกไหมว่ายิ่งแต่งยิ่งยิ่งความฮอตมันยิ่งทวีคูณนะคุณ
อุ้ยจริงเหรอครับ
อืม
อืม
เออ
เออ
ไม่มั้ง
เออ
ไม่มั้งก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็อย่างที่บอกไปผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับก็
รู้สึก
เออ
ทำหน้าที่ของผมแหละ
ไหมว่าพอมีเจ้าของจริง ๆ แล้วมันแบบออร่ามันมาขึ้นอะ
เออยังไงล่ะ
เออ เออ
จริงเหรองั้นก็ก็แสดงว่ามันเป็น อะไรที่คู่ควรและเหมาะสมกันมาก
เอ
เอ
อ่า
อ กลัวไหมว่าภรรยาเขา
อ
ๆก็
จะห่วงเรามากขึ้น
เออ
ห่วงเหรอ
ห่วงห่วง
เออเพราะหล่อขึ้นไงมันดูหล่อขึ้นมีออร่าขึ้นอย่างเงี้ย
จริงเหรอไม่ต้องห่วงแล้วแต่งงานแล้ว
เออ
เออแต่งงานแล้วก็นั่นแหละครับ
เออใส่แหวนแต่งงานมาไหมคะวันนี้
ใส่สิครับ
เออ
นี่ต้องพกติดตัวตลอดเวลา
ตลอดเวลา จริง ๆเขาก็อยู่แถวนี้นะ
จริงเหรอมารอ
เออ มารอมารอ
มาเดินเล่นเหรอ
ก็คือมารอ
มารอ
เออ
รอรับเช็คของเรา
มารอรับเรา <laughs> รอรับเงินเราแล้วก็ไป
เออ
อ๋อ
เออแอบ
กุมแล้วตอนตอนนี้กุมไหมภรรยาเราตอนนี้กุมบัญชีกุมแล้วยัง
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
อ่า
เออแอบถามนิดนึงว่าบัญชีก็คือไม่ได้แยกกันเนาะทุกวันนี้แยกกันไหมหรือว่าแบบ
เออ ก็เราวางแผนไว้เหมือนกันว่าในเรื่องของอนาคตที่จะออมเงินร่วมกันอะไรเงี้ย
อ่า
เออครับผมส่วนของของส่วนตัวที่เรามีกันอยู่แล้วก็
ค่ะ
อ่า
ก็แยกกัน
ก็แยก
ก็แยกกัน
ก่อนอะไรเงี้ยเออแต่วันหนึ่งเราก็ควรจะหาอะไรที่มันเป็นสมบัติร่วมกันส่วนกลางเพื่อ
เออ
ของลูกอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
อ่ะอย่างอย่างนี้ต้องเปิดบัญชีไว้เผื่อให้ลูกเลยไหมเหมือนแบ่งไปส่วนหนึ่งเลย
เออ ก็อย่างนั้นใช่ใช่ครับใช่
เออ
คือเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
แต่ชื่อบัญชีก็คือเป็นชื่อคิมเบอร์รี่นะ
โอ้โห
แยกแยกกันเปิดด้วย
อ๋อ
แยกกันเปิดแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อคือต่างคนต่างต่างเปิดของตัวเองให้ลูก
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
งี้อ๋อเป็นเงินที่ห้ามใช้เลย
เป็นเงินใช่แล้วก็แบบอย่าง
อ่ะอย่างตอนนี้ของหมากสตาร์ทที่เท่าไหร่แล้ว
อย่างพวกทำประกันอะไรเงี้ยก็ทำไว้แล้วก็เก็บเงินไว้ให้ลูกอะไรเงี้ยใช่ใช่
เออ อ๋อ
ตอนนี้ในบัญชีตั้งต้นมีเท่าไหร่แล้วเพื่อลูก
อ๋อ ต้องบอกไหมล่ะ
<laughs>
ต้องบอกไหมก็ก็เก็บออมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
เออ เพราะมันค่าใช้จ่ายเยอะเนาะการเลี้ยงลูกคนหนึ่ง
ค่าใช้จ่ายเยอะหลังแต่งเนาะแต่งบ้านอีกเนาะโอ้ย
เอออุ๊ยตอนนี้เหลือภาระอะไรบ้างฮะ
เยอะเลย
ก็เพียบเลย
หรอ
เออ
บ้านนี่แหละครับ บ้านนี่แหละ แต่ตอนนี้ก็งานแต่งก็จบแล้วเราก็สบายใจไปส่วนหนึ่งละ
เออบ้านคือเรือนหอที่อยู่อยู่ใช่ไหมพี่มาเออ
ครับผม เรือนหอที่อยู่ใช่ครับ
คือยังทำไม่เสร็จเลย
เสร็จแล้วแต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตกแต่งเรื่อยๆมีรื้อถอนมีทุบอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่หมาก
เหลือตกแต่งเรื่อยๆ ระหว่างกะระหว่างทางมีครับ แต่ตอนนี้มันสามารถผมอยู่สบายแล้วตอนนี้สบายมาก
เออ อ่าเข้าที่เข้าทาง
เข้าที่เข้าทางใช่ใช่
อ่า
อย่างนี้ถ้าแบบจะอยากได้อะไรแพงหรือมีมูลค่าต้องขอความอนุมัติจากคุณคิมเบอ
เออ
ใช่ครับ
รี่ไหม
ใช่ต้องคิด
วายชัดๆเลยเหรอ
ใช่ครับต้องต้องคิดเยอะๆเลยครับ
อืม
เพราะว่าเรามีประสบการณ์ไงบ้านเรา
เออ
อ่ะ
เคยมีบ้านบ้านมาแล้ว แล้วก็แบบเคยสั่งของเคยซื้ออะไรมาแล้วแบบเฮ้ยมันกองอยู่ที่บ้านเต็มเลยอ่ะไม่ได้ใช้ไม่ได้แกะอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องคิดนิดนึง
อ่า อ่าอ่า คิมเขาเคี่ยวไหมอ่ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยเรื่องรถเก่าอ่ะรถเก่า
เออ
อ๋อนั้นไม่นับครับ
อ่ะอยู่ดีอยู่ดีก็นอกสินนอกสมรสเลย
รถ รถรถเก่าไม่นับแล้วรถรถเก่าเขาบอกว่าเก็บไว้เลยคันเนี้ยเก็บไว้เลย
อ่า
ผมก็บอกผมจะเก็บไว้ให้ลูกขับนี่
เออต้องซ่อมด้วยอีก
เคยยื่นเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วมันไม่ผ่านไหมครับคุณคุณปริมไม่ให้ผ่านอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็มีชักสีหน้าเรื่องเรื่องเรื่องรถนี่เหมือนกันนิดนึงนิด
ครับ
เออ
นึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ลูกจะขับเหรอ
เออ
ฉันยังไม่ขับเลยอะไรเงี้ย
พอถึงวันนั้นไม่รู้จะต้องซ่อมอีกกี่รอบนะ
รถ ใช่ครับทุกวันนี้ยังซ่อมอยู่เลยครับ
อืม โอ้ซื้อมาซ่อมอีกแล้วเหรอ
ซื้อมาซ่อม
อ่ะแล้วสำหรับเขาอ่ะถ้าเขายื่นอะไรมาเขาอยากได้กระเป๋าหรืออย่าง
นะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยเรา
เราไม่ขัดเลยไม่ขัดเลยแล้วก็มันผมว่าเขาเขาเป็นคนที่ ที่คิดแล้วคิดมาเยอะแล้วอ่ะกว่าที่จะซื้ออะไรอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
อืม อ่า ค่อยตัดสินใจซื้อเอาจริงๆเราเราเรา spoil ภรรยาหรือเรากลัวเมียฮะ
อ่ะทั้งคู่ <laughs> ทั้งคู่เลยทั้ง
หรอควบคู่กันไป
ใช่เราเราก็อยากให้เขามีความสุขมากๆเออชีวิตนี้มันก็มีชีวิตเดียวเนาะเออชีวิตมันสั้นแล้วก็แบบเอออยากมีความสุขอะไรก็ทำไปเลย
เออ เออเออ เออ เออ
คุณหมากเชื่อขนาดไหนก็บอกว่าอ่าถ้าเชื่อภรรยาชีวิตจะเจริญอะไรอย่างเงี้ย
วายแรงนั้นน่ะ
ทุกคนพูดอ่ะร้อยคนพูดก็ร้อยร้อยคนพูดตลอด
เออ
ใช่ครับ
จริงๆสิ่งก่อนแต่งเข้าใจคำนี้ไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหมว่าเชื่อภรรยาเจริญแบบหรือว่ากลัวเมียแล้วจะเจริญ
เข้าใจเลยครับเพราะว่ากว่าที่เราจะแต่งงานกันเราผ่านอะไรมาสิบปีถ้าถ้าวันหนึ่งเราไม่เชื่อเขาขึ้นมา
อืม
มีปัญหาทันที
เออ
ปัญหาชีวิตอ่ะมันเออจริงจริงเพราะเพราะฉะนั้น
<laughs> จากไม่มีปัญหาจะมีเลย
เออสิ่งที่เขาเตือนสิ่งที่เขาคอยบอกอ่ะคือสิ่งที่เขาหวังดีที่สุดแล้ว อยากให้
อ๋อ
เราอยู่ในเวที่ดีอยู่ไปในทิศทางที่มันดีมันถูกต้องแล้ว
อันนี้ก็คือแจ้งให้ผู้ชายให้ทราบทุกคนใช่ไหม
คือผ่านการ
เออเออแล้วมันแล้วแต่ประสบการณ์
เออเพราะว่ามาผ่านการพิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์มาแล้ว
เออ
พิสูจน์มาแล้วกว่าสิบปี
อ่าอ่า
อย่างงานแต่งจบแต่ว่าแม่ก็เอาเรื่องแม่ก่อน
ถามงานแต่ง เออแม่ยังไงล่ะ
แม่แคสแผ่น
นั่นไง
แม่เปิดแผ่น
โอ้คุณแม่คุณแม่ชอบมาก คุณแม่ชอบมาก เออชอบชอบเสียงเพลงครับ ชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบความสนุกชอบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตามนั้น
คือปกติแม่
ตามที่เห็น
เป็นกิจกรรมที่เขาชอบอยู่แล้วหรือว่าวันนั้นจู่ๆมันมันสนุก
หรือเขามี skill ยังไงบ้าง
มันสนุกเขาเลยขึ้นไปเปิดหรือยังไงพี่
สนุก เขาสนุก
อ๋อปล่อย feel ปล่อย feel
เขาเออใช่แล้วก็ happy เขา happy ที่แบบได้มาเจอญาติได้มารวมตัวกับญาติแล้วได้มาอยู่ในงานที่เอ่อที่มีแต่ความสนุกอ่ะมีแต่ความสุขอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยเต็มที่ไม่
เออ เออ เออ
แค่ไม่ใช่แค่แม่เราทุกคนเพื่อนๆอะไรก็โหเต็มที่ไปหมดเลย
เราก็ด้วยทุกคนเลย วันนั้นคุณแม่ก็คือปล่อยจอยเลยเหรอแล้วเราก็ไม่ห้ามเราก็ปล่อยเลยคุณแม่เต็มที่
ไม่ห้ามครับ
เออ
<laughs> ห้ามไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อคือเสียงการันตีหาไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs> ลิ้นเปีย เออ
เสียงอ่อนสุดๆ
เห็นมีไปเต้นกับณเดชน์ด้วยใช่ไหม
เออ
เต้นกับณเดชน์ที่ที่อิตาลีก็เต้นกับณเดชน์
อืม เออ
คนนี้เขาตัว entertain เลย
เออ
ถอดเสื้อด้วยโอ้ไม่เอ้ยเอ้ยเออไม่ไม่
เหรอ เออ
มีคลิปอยู่แต่ไม่ปล่อย
โอเค มันปล่อยไม่ได้ใช่ไหมมันปล่อยไม่ได้โอเค
มันมาก มันมากมันมากครับ
เอออ่ะถัดถามเรื่องงานชุดงานแต่งนิดนึงพี่มากมันก็มีดราม่าหลังหลังจบงานนิดหน่อยน้องๆที่ใส่ชุดสีขาวไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ เออเห็นข่าวครับ แต่ว่าเราก็ขำๆมาเอาจริงๆเราเราสองคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
เออ อืม
แล้วก็ มันเป็นสิทธิ์ของของของสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าที่แบบเออเขาอยากใส่อะไรก็ไปก็ใส่
อืมอืม
เพราะว่าเราแค่ระบุว่า เออ close to nature
อ่า
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้กำหนดอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ว่าเออเรื่องเขาเรียกว่าอะไร
เออ
ประเพณีหรือว่าอะไรต่างๆอะบางความเชื่ออะไรต่างๆ
อ่ะ ความเชื่อ
มันก็มันก็สามารถเปลี่ยนกันได้หรือว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเข้ามาแบบ
อืม อืม ดราม่ากัน
ดราม่ากันใช่
คือตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องดราม่าเนาะ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ต้องว่าไม่ได้ว่าอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย
เออ ตอนตอนเห็นข่าวตกใจมาอ้าวกลายไปเป็นดราม่าเฉย
ใช่ก็กลัวนั่นน่ะเนี่ยก็กลัวน้องเขาซวยอีกอะไรอย่างเงี้ยอุตส่าห์มางานแต่งเราแล้วก็ทำก็ซวยอย่างเงี้ยเออก็
อืม เออ เออ
เราก็ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษน้องเขาด้วยแล้วกันเออ
น้องน้องมีทักมาขอโทษหรืออะไรหรือว่าคุยอะไรกลัวเรากลัวเราไม่สบายใจอะไรอย่างงี้ไหมพี่หมาก
ไม่นะไม่นะ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเออธรรมธรรมดามากเจอกันก็ทักกันนะเออ
อืม
เราทั้งคู่ห่วงความรู้สึกน้องไหมคะที่จู่ๆก็โดนดราม่าเฉยเลยอะไร
ก็ห่วงนั่นแหละก็เราก็คนที่มางานก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันหมดอะเนาะแล้วก็ไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นแล้วก็ดีมากเลยที่งานนี้ดราม่าน้อยมากแล้วก็เป็นเรื่องที่มัน
อื ม
อะไรก็ไม่รู้อะเออเล็กน้อยใช่ใช่
เออไม่ใช่สาระสำคัญ คือตัวพี่หมากก็แสดงว่าก็เตรียมใจไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยงานเรามันคนมาจับตามองมันต้องมีดราม่ามีคน จับผิดอะไรบ้าง
มันเอ่อไม่ได้ขนาดนั้นครับ แต่ว่าผมคิดว่ายิ่งคนเยอะมันก็อาจจะมีแต่ว่าแต่ว่า
อ่า
นั่นแหละมันเป็นเรื่องธรรมดา
เออก็ถือว่าราบรื่นนะ
ราบรื่นมากราบรื่นมากจบดราม่าไม่มีอะไรเลยครับ
จบดราม่านะ เออ เดินขาไม่ขวิดเนาะตอนกลับห้อง
ฮะ
ขาไม่ขวิด
มีเสียงด้วยให้เสียงเป็น
เมียลากมาเลยนะ
อ่า
ไม่ใช่เออเดินเดินตามเขาไปเลย
เออ
เดินตามเขาไปเลย
โอเคขอบคุณค่ะพี่หมาก
อ่าคุณมา